มาถึงช่วงนี้นะฮะ ช่วงเปิดเป๋าซุปตากับเจ๊หวาวาของเรานะฮะ จะพาไปเปิดเป๋าซุปตาของคู่จิ้นสุดฮอตณตอนนี้
ต้าห์อู๋กับออฟโรดนั่นเองนะคะ บอกเลยค่ะว่าเอ๊ะจะสนุกสนานและป่วนขนาดไหนตามไปดูเลยค่ะ
ครับ
เปิดเป๋าซุปตา
ได้เวลาเปิดเป๋าซุปตาแล้วใครกวานแล้วต้าห์อู๋ออฟโรดค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสัดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีคร บ
เธอพูดก่อนเธอซีรีส์เธอมันไม่ไหวแล้วมันโอ้มันเลิศมากมันแซ่บมาก
มันแค่เริ่มต้น
มันไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งตัว
นี่ไงแค่น้ำจิ้มเหรอ
น้ำจิ้มครับ
ในแค่น้ำจิ้มครับ
เธอ2 EP คือมันไม่ไหวแล้วนะน้ำเดินแล้วนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าน้ำจิ้มนี่แหละอร่อยอันต่อไปก็คือเป็นปลาจืดแล้วฮะ ล้อเล่นล้อเล่นต่อไปเนื้อล้วน
เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องซีรีส์เธอ
เออ ครับ
ๆครับ
กระเป๋าเธอฉันอยากล้วงอยากควักแล้วเธอ
เฮ้ยอยากรู้อยากฟังแล้วเฮ้ยอยากเห็นเลยเหรอ
อยากเห็นเลยเปิดเลยพร้อมล้วง
เปิดเลย
ผมเอากระเป๋าจริงที่ใช้ได้ทุกวันมาและเพิ่งกลับมาจากเมื่อวานคือเมื่อวานอะเราไปต่างจังหวัดมาแล้วผมก็ใช้กระเป๋าใบนี้ซึ่งของในนี้เยอะมาก
ไม่ต้องเตรียมเลยสดๆไปเลย
อันนี้ไม่เตรียมอันนี้สาบานได้เลย
อืม
เอาใครก่อน
ผมก็
เอาของพี่อู๋ก่อนครับ
เอาเรียบร้อยเรียบร้อยกันดีกว่า
เรียบร้อยเอ้ารู้ได้ไงว่าของผมเรียบร้อย
อันนี้
ก็เพราะว่าเขาอะเป็นคนที่กลับไปถึงห้องเอาของออกจากกระเป๋านะเขาเก็บของเขาคิดมาว่าวันนี้จะเอาอะไรมาบ้างเอาใส่ชาร์จเอาอะไรอย่างเงี้ยมา
ทำไมเรารู้ว่า
เราใช้ของเขาครับ
อืม
ไอของไม่จำเป็นอยู่ในนี้หมด
อืม
ของเขาก่อนอ่ะ
อ่ะของผมก่อนนะครับ
อัพรถก่อน
อันแรกเปิดมาไม่มีอะไร
เลิศ
มีแค่กระเป๋าเราเล่นอ่ะเปิดมานะครับของผมก็จะมีน้ำเกลือ
น้ำเกลือเพราะว่า
ล้าง
ทำไมอะ
นี้
แผล
เธอ
ล้างแผล
ล้างแผลใช
อ๋
วันนี้เขาต้องล้าง
่
อที่ใส่แมสไม่ได้ป่วยแล้วคุณขาอุบัติเหตุ
แผล
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุโดนไม้กองตีมาเพราะว่าเราไปตีกองเอาเลิกเอาชัยทีนี้มันแรงเกินมันกระเด้ง
ใช่
ไม่ใช่โดนซ้อมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่เลยครับจริงๆเราต่อยกันเองไม่ใช่ไม่เล่นอ่ะ
ไม่ใช่
ก็ต้องมีนะน้ำเกลือ
เรามีนี่นะครับผม
โทรศัพท์
นี่นะผม
หน้าจอก็เป็นรูปไข่อ่ะ
อะไรนะครับไม่มีครับเป็นรูปนี้ โอ้ยดู YouTube
ดู YouTube อยู่ด้วย
แล้วก็นี่ มี บัตรประชาชน
อันนี้เขาคู่กับผมนะ
บัตร ของเขามีเป็นสีส้มคู่กัน
สองผมอยู่ไหนไม่รู้
อ้าว
แล้วของผมว่าบัตรประชาชนอะไรอยู่ในนี้หมดแต่อยู่ไหนไม่รู้ตอนเนี้ย
เขาเคยลืมไว้ในรถผม เขาทำร่วงไว้ในรถผมครั้งหนึ่งแล้วผมก็เอาไปคืนเขาแล้วเขาเพิ่งมารู้ตัวว่าเออว่ะหายไปไหนเพิ่งมารู้ตัวว่าหาย
<laughs> ไม่อยู่ในกระเป๋า
แกแล้วไม่งั้นเดี๋ยวเราเข้าบ้านไม่ได้ กุญแจบ้าน
แล้วทำไมพวงทำไม พวงแต่เธอเยอะ
อันนี้แฟนคลับให้มาครับมันจะเป็นแบบมี feel แบบกังหันแต่กังหันมันหลุดไปแล้ว มันจะมีแบบว่าเกี่ยวกับแบบนำโชคอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ
เหมือน
แต่ตอนนี้หลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้ว
โชคหลุดไปแล้ว
ใช้จริง
<laughs> ใช่ไหมล่ะ
โชคยังอยู่
การมันนำโชคอ่ะ
ๆลิปมันครับ
ลิปม
ก็ต้องม
ันี
ลิปมันอันนี้ลิปสี
ลิปสี
ลิปสี
สีประมาณไหนอ่ะของออฟโรดเอง
นี่ผมมันมีหลายสีตอนได้มาเยอะมากอันนี้ได้สวีทดิลครับ
เอางั้นนี่ฟรีแล้วเหรอทุกอย่างฟรีหมดเลยเหรอ
ฟรีฟรี ฟรีฟรีฟรี
ฟรี
ฟรีไอ้ฟรีอันนี้ซื้อ
อันนี้ฟรี
ฟรีไอ้นี่นะให้
ไม่ได้เสียตังค์เลยอะโธ
ไอ้นี้พี่ต้าห์อู๋ให้
เอ
ของขวัญวันเกิดปีแรก
แล้วปีต่อไปอ่ะไม่มีละ
นี่โอ้ผมให้เขาทุกปี
อันนี้ก็ฟรีไหนขอดูใบนู้นหน่อย
เขินอ่ะ เอาไงดีอ่ะ
เอารถลุยเลยลูกช่วยช่วยซี
อันแรกโทรศัพท์
เป็นทำไมเคสเธอมันเป็นขนาดนั้นแล้วว่า
ใช้จริงอะ <laughs> แว่นเราจะพกแว่นตลอด
แล้วไม่มีที่ใส่เหรอเธอ
ไม่มีนี่ไงที่ใส่
ไม่
มีซองใส่แว่นให้สวยๆแล้วเธอ
นี่ไงที่ใส่
เขาเน้นใช้งานครับ
ใช่
ใส่ปุ๊บหล่อเลยไหมเธอไหนใส่โชว์ซิหล่อเลยไหม
นี่
ลอตเตอรี่ใบหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับเอากี่ใบฮะ มีกี่ใบเอากี่ใบ
โอ๊ย
คืออุ้ยเดี๋ยวดูเลขอุ้ยมันเห็นแล้วนะ
เดี๋ยวมันเคลื่อนเหรอ
ใช่เดี๋ยวมันเคลื่อนคืออย่างนี้เมื่อวานไปทำบุญมา
สายมูซื้อเต็มที่
นี่ซื้อเราซื้อ
ยังไงเธอ
อย่ามาดูเลขผมนะพี่ซูมมันเนี่ยนี่กุญแจรถผมมอไซค์
นี่มันแบ๊วอย่างเงี้ย
คือผมก็เหมือนเขาแหละฮะเอาของแฟนคลับมาใส่ดูไม่ได้ของที่ไม่ค่อยต้องใช้เท่าไหร่
แล้วจะแบกไปทำไมกระเป๋าจะไม่ใช้
เท่แฟชั่น เอามา
แฟชั่นครับแบกให้รู้ว่าฉันมีกระเป๋านะ
ให้มันรู้
เอาไว้เก็บของไม่จำเป็นไงครับรถของมันจำเป็นอยู่ในนี้
หมดแล้วเนาะ
หมด
หมดแล้วครับ
อ่ะผลงานตอนนี้ของพวกเธอ
ครับ
แซ่บมาก2 EP ผ่านไปแล้ว
ครับเรื่อง Century of Love ครับ
ปาฏิหาริย์รัก100 ปีครับ
ไดบูดราม่าแฟนซีโรแมนติก
หรือว่าครบรสเลยเรื่องนี้
เรียกว่าครบรสมาเลยต้องติดตาม
เขาได้บู๊ส่วนผมได้ชวนเขาขึ้นห้อง
อุ้ยแต่แล้วเธอ
ร้ายมากดูก็รู้เลยว่าผมอะโดนหลอกลวง
ทำไมเราแต่ดูเรายอมนะ
แล้วคุณไปทำไม
ก็โอ้โหรอมา100 ปีก็ต้องไปเช็คหน่อยหรือเปล่า ผมรู้อยู่แล้วว่า
เช็คอะไรอ่ะเป็นไงเธอแค่2 EP เธอก็จูบกันแล้วอ่ะ
ก็
ฝันครับฝัน
เป็นความฝัน
ฝัน
ยังไม่ทันได้เจอในชีวิตจริงเลยเนี่ยเขาก็เก็บไปคิดไปฝันแล้วดูดิเป็นคนยังไง
บอกเลยนะครับว่า2 วันแรกยังมันขนาดนี้2 วันต่อไปจะมันขนาดไหน คุณคิดว่า EP 1แฟนซีแล้วใช่ไหม เตรียมรอดู
โอ้อยากถึงวันพุธแล้วว่าโธ
ใช่มันสนุกมากจริงๆคือผมมาเป็นคนดูเองผมจะรู้สึกว่าอิ่มเอมแล้วก็ตื่นเต้นอยากลุ้นต่อไปแล้ว
อ่ะต้องติดตามด้วยคุณค่ะโอเควันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่น้อมดับดาวกับด้อมเดอะเวย์ก็ติดตามกัน Century of Love นะฮะ
ติดตามกัน ได้ เพราะว่านักแสดงเขาการันตีขนาดนี้แล้วต้องดูจ้าส่วน